สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกันเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยกับคุณ Kru Jen จิรา ศรีคำภา ส่วนวันนี้เป็นบทเรียนของคำสุภาพและถ้อยคำที่ใช้กับพระสงฆ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของคำสุภาพกันก่อนเลยค่ะนักเรียน คำสุภาพนะคะ คือถ้อยคำต่างๆ ที่เราใช้สื่อสารกันทั่วไปในชีวิตประจำวัน คำสุภาพยังเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์ และมีลักษณะที่สังเกตเฉพาะตัวนั่นเองจ้ะนักเรียน ทีนี้เราไปดูลักษณะของคำสุภาพกันเลยจ้ะเด็กๆ ข้อที่ 1 นะคะ ไม่ใช้คำอุทานที่ไม่สุภาพ เช่น โว้ย ให้ตายห่า เว้ย เป็นต้น ข้อที่ 2 ไม่ใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ เช่น ไอ้ อี ขี้ เยี่ยว ถัดมามาดูในข้อ 3 กันเลยจ้ะเด็กๆ ไม่ใช้ถ้อยคำที่มีความหมายแคบ เช่น ปลาช่อน ปลาสลิดนั่นเองจ้า และข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 ไม่ใช้คำผวน เช่น คุณหมอจ๋า ผวนเป็น คุณหมาจ๋อ ผักบุ้ง ผวนเป็น พุ่งบัก และก่อนที่จะไปดูตัวอย่างของคำสุภาพ ครูมีเกร็ดความรู้มานำเสนอนักเรียนก่อน ลองไปฟังดูเลยนะคะ หม่อมหลวงปีมาลากูลได้กล่าวว่าคำหยาบและคำสุภาพนั้นมีความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่คำหยาบโลดโผน แต่เมื่อนำไปใช้กับผู้อาวุโส คำเหล่านี้จึงถือว่าเป็นคำหยาบ ต้องเปลี่ยนไปใช้คำอื่น เช่น ตีน เปลี่ยนเป็นเท้า ขี้ เปลี่ยนเป็นอุจจาระนั่นเองค่ะเด็กๆ
ทีนี้เราลองไปดูตัวอย่างของคำสุภาพกันเลยนะคะ เด็กๆ ว่าจะมีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่ 1 นะคะ
ฟักทอง คำสุภาพเรียกว่าอะไรเอ่ย นักเรียนทราบไหม นะคะ ฟักทอง คำสุภาพครูมีตัวเลือกให้ 2 ตัวคือ ผลเหลืองกับฟักเหลือง นักเรียนลองเลือกดูนะคะ ก่อนที่คุณครูจะเฉลย เฉลยค่ะ เรียกว่าฟักเหลือง ต่อมาค่ะ ผักบุ้งนะคะ คำสุภาพเรียกว่าอะไรเอ่ย นักเรียนทราบไหมนะคะ มีช้อยส์สองตัว ผักทอดยอดกับผักรู้นอน ตอบผักทอดยอดนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ขนมตาล คำสุภาพเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนทราบไหม คุณครูจะมีตัวเลือกให้ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างขนมบัวสาวกับขนมทองฟู เฉลย ขนมทองฟูนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ เด็กๆ แตงโมนะคะ คำสุภาพเราเรียกว่า ระหว่างผลอุริศกับผลอุนิดนะคะ อะไรเอ่ย เฉลย ผลอุริศนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูตัวอย่างคำต่อไปเลยค่ะเด็กๆ คำว่ากล้วยไข่ คำสุภาพเรียกว่าอะไรคะ ระหว่างคำว่ากล้วยเปลือกนางกับกล้วยเปลือกเหลือง เฉลย กล้วยเปลือกนางนั่นเองค่ะเด็กๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตัวอย่างถัดมาค่ะ ผักกระเฉด คำสุภาพเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนทราบไหม มีตัวเลือกสองคำเหมือนเดิม ผักทอดยอดกับผักรู้นอน เฉลย ผักรู้นอนนั่นเองค่ะเด็กๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลองดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ นักเรียน ถั่วงอกคำสุภาพเรียกว่าอะไรคะ ระหว่างถั่วขาวกับถั่วเพาะ มีใครทราบไหมคะ ลองดูค่ะ เฉลย ถั่วเพาะนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้ครูจะพาไปดูตัวอย่างคำสุภาพทั่วๆ ไปที่เราใช้กันนะคะ เช่นนะคะคำแรกเลยกระบือนะคะคำสามัญธรรมดาที่เราใช้พูดกันก็คือ ควายนะคะ นักเรียนลองอ่านดูนะมันไม่ได้ยากนะคะ คุณครูอาจจะยกตัวอย่างในแค่บางคำเนาะอย่างเช่นนะคะคำสุภาพนะคะ ปลาใบไม้นะคะ ถ้าเป็นคำสามัญธรรมดาที่พวกเราใช้กันก็จะเป็นปลาสลิดนะคะ ส่วนขนมสอดไส้นะคะคำสามัญที่เราเรียกกันนะคะ ก็ขนมใส่ไส้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในเฟรมนี้ต่อเลยนะคะ เด็กๆคำแรกเลยค่ะคำสุภาพนะคะ เราเรียกว่าโค แต่ถ้าเป็นคำสามัญธรรมดานะคะ เราจะเรียกกันว่าวัวนั่นเองค่ะ มีอีกคำหนึ่งที่นักเรียนน่าจะคุ้นหูไม่เบานะคะคำสุภาพที่หลายๆ คนอาจจะเรียกว่าภรรยาหรือพิรยาคำนี้สามารถอ่านได้สองอย่างนะคะ ไม่ผิดนะคำสามัญนะคะ ที่นักเรียนมักได้ยินจากคุณพ่อคุณแม่เรียกกันก็คือ เมียถูกต้องไหมคะนะคะ ส่วนคำนี้เช่นกันนะคะคำสุดท้ายนักเรียนลองสังเกตตามคุณครูนะคำว่านะคะ สุกรเคยได้ยินไหมสุกรนะคะ สุกรในที่นี้คำสามัญที่พวกเราติดหูและพูดจนติดปากก็คือ หมูนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมเด็กๆว่าไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่านะคะคำนะคะสุภาพเหล่านี้นักเรียนต้องใช้ให้ถูกนะคะ ถูกอะไรบ้าง ถูกกับบุคคล ถูกกับโอกาสนะคะ ถูกกาลเทศะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนในส่วนของถ้อยคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะ นักเรียนคงทราบมาบ้างแล้วนะคะว่านะคะ พระสงฆ์นั้นนะคะก็จะมีสมณศักดิ์นะคะที่ใช้เรียกกัน หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะคะ เป็นลำดับชนชั้นของพระสงฆ์นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะก็จะมีคำสามัญนะคะคำที่ใช้เรียกสำหรับสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็จะเป็นแบบพระสงฆ์ทั่วไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะคำว่าโกนผมนะคะ ซึ่งเป็นคำสามัญแต่ถ้าใช้พูดสำหรับพระสังฆราชนะคะ เราก็จะพูดว่าปรงพระเกศาส่วนพระสงฆ์ทั่ว ๆ ไป เราก็จะเรียกว่าปรงผม ต่อมาค่ะ โกนหนวดนะคะ สมเด็จพระสังฆราชจะใช้คำว่า ปรงพระมัสสุนะคะ ส่วนพระสงฆ์ทั่วไปเราจะเรียกว่าปรงหนวดนะคะ ถัดมาค่ะคำสามัญนะคะ เราจะใช้คำว่ากิน ส่วนสมเด็จพระสังฆราชเราจะใช้คำว่าเสวยนะคะ ส่วนพระสงฆ์ทั่วไปเราจะใช้คำว่าฉันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ คำสามัญเราเรียกว่าจดหมายนะคะ แต่สมเด็จนะคะ พระสังฆราชที่เราจะต้องใช้ก็คือคำว่าพระลิขิตหรือนะคะ พระสมณสารนะคะ ส่วนพระสงฆ์ทั่วไปเราจะเรียกว่าลิขิตนั่นเองจ้า ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ นักเรียนนะคะ คำสามัญทั่วไปนะคะ เราจะเรียกว่าลานะคะ ส่วนคำที่ต้องใช้สำหรับนะคะ สมเด็จพระสังฆราชจะใช้คำว่ากราบทูลลานะคะ ส่วนพระสงฆ์ทั่วไปเราจะใช้คำว่ากราบลานะคะ คำสามัญค่ะนะคะ คำว่าให้นะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ที่เราต้องใช้ก็คือนะคะ ขอประทานถวาย ส่วนคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ทั่วไปคือใช้คำว่าถวาย คำถัดมาค่ะ คำสามัญคือคำว่าตายนะคะ ส่วนคำที่ใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราชเราจะใช้คำว่าสิ้นพระชนม์นะคะ ส่วนพระสงฆ์ทั่วไปเราจะใช้คำว่ามรณภาพค่ะ ตัวอย่างถัดมาตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คำสามัญเราจะเรียกว่านอนค่ะ ส่วนคำที่ต้องใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราชเราจะใช้คำว่าบรรทมนะคะ ส่วนพระสงฆ์ทั่วไปนะคะ เราก็จะใช้คำว่าจำวัด และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องลองไปศึกษาเอาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ หรือใน YouTube นะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาเองได้เนาะนะคะ หรือว่าจะศึกษาจากในคลิปวิดีโอที่ครูทำมานี้นะคะ นักเรียนลองอ่านดูเนาะ คำที่ครูเอามานะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นคำที่ใช้สำหรับนะคะ พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ทั่วไปนะคะ นักเรียนนะคะ เช่นนะคะ ที่ครูให้มาเนาะ ก็มีอยู่ประมาณ 20 คำ 30 คำได้ นักเรียนลองไปอ่านดูนะคะ เช่น ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ สมมุติว่าเราจะไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไปใช้คำว่าไหว้แบบเนี้ยไม่ได้นะคะ เราต้องใช้สำหรับคำว่านมัสการ พระคุณเจ้า แบบนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนลองไปสังเกตการใช้ แล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในสไลด์สุดท้ายนะคะ ว่าครูเตรียมอะไรนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูเกี่ยวกับถ้อยคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะ ค่ะ ก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ในการเรียนเกี่ยวกับการใช้ถ้อยคำสุภาพ แล้วก็ถ้อยคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างเนาะ อันนี้น่าจะดูง่ายที่สุดแล้วนะคะ คำที่ใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ คำข้างหน้าจะเป็นคำราชาศัพท์ที่เราควรรู้ไว้นะคะ เพื่อสำหรับใช้นะคะ ในการพูดคุยกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ทีนี้ลองไปดูค่ะ คำแรกฝั่งซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของคุณครูนะคะ คำราชาศัพท์คือคำว่าสรงน้ำนะคะ คำสามัญทั่วไปนะคะ ที่เราใช้กันปกติคืออาบน้ำนะคะ คำถัดมาค่ะ จำวัดนะคะ ก็หมายถึงนอนนะคะ ทีนี้ถัดมาค่ะ คำว่านิมนต์นะคะ หมายถึงเชิญ ถัดมาค่ะ ทำวัตรนะคะ หมายถึงอะไรคะ ทำวัตรหมายถึงสวดมนต์นะคะ ถัดมาค่ะ ครองผ้านะคะ ครองผ้าหมายถึงการแต่งตัวนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งขวามือนะคะ คำว่าฉันนะคะ คือคำราชาศัพท์นะ ไม่ใช่คำสรรพนามนะ ณ จังหวะนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงรับประทานนะคะ ต่อมาค่ะ ประเคน ประเคนหมายถึงอะไรคะ ถวายใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ปลงผมหมายถึงการโกนผมนะคะ ต่อมาค่ะ นมัสการ ซึ่งหมายถึงการไหว้นะคะ ถัดมาคำสุดท้ายค่ะ คำว่าปัจจัยนะคะ ซึ่งหมายถึงเงินนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ บทเรียนที่ครูได้นำมาสอนให้นักเรียนในวันนี้ และคุณครูหวังว่านักเรียนจะมีการใช้ถ้อยคำสุภาพ และถ้อยคำที่ใช้สำหรับพูดคุยพระภิกษุสงฆ์ได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า